ไม่ยากเลยค่ะสำหรับวัยนี้นะคะ ไม่ว่าจะแบบพูดได้เยอะพูดได้น้อยนะคะ ก็คือเขาจะเลียนแบบคนรอบข้าง
ค่ะ
เขาจะดูคนรอบข้างนะคะ ฉะนั้นคุณแม่ก็
อืม
ทำให้เขาดูค่ะว่า คุณแม่สมมุติว่า คุณแม่แบ่งขนมแบ่งอาหารให้คุณพ่ออย่างเงี้ยนะคะทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างหรือว่า
ค่ะ
เล่นกับตุ๊กตาก็ได้ว่าโอ้เนี่ยวันนี้คุณแม่มีขนมมา3ชิ้น คุณแม่จะแบ่งให้พี่หมี1ชิ้น
อืม อา
แบ่งให้น้อง1ชิ้นนะโอ้พี่หมีดีใจใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ1เนาะก็คือแบบทำให้เขาเห็นนะคะในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะหรือว่าเล่นสมมุติกับเขาอันที่2ก็จะเป็นเรื่องของนิทานนะคะวัยนี้ใช้นิทานก็ยังช่วยได้นะคะนอกจากจะเรียนรู้พัฒนาการทางภาษาแล้วเนี่ยก็ยังได้เรียนรู้เรื่องของการแบ่งปันด้วยอันที่3พอน้องแบ่งนะคะคือตามวัยคุณแม่ต้องเข้าใจนิดนึงเนาะตามวัยเนี่ยเขาจะยังไม่ค่อยอยากแบ่งอยู่แล้วอย่าไปกดดันเขานะคะอย่าไปบอกเขาว่าโอ๊ยไม่มีน้ำใจโอ๊ยไม่ดีเป็นเด็กไม่ดีอะไรเงี้ยอย่าไปพูดถ้าเขาไม่แบ่งก็โอเคไม่แบ่งแต่ครั้งไหนที่เขาแบ่งขึ้นมาแล้วก็โอ้โหคุณแม่ดีใจชื่นชมเขา
<chuckles> ค่ะ
นะคะว่าโอ้โหแม่ ดีใจจังเลยวันนี้ลูกอะแบ่งของอันนี้ให้เพื่อน ลูกเป็นเด็กมีน้ำใจนะก็อธิบายนิดนึงว่าการที่แบ่งปันเนี่ยมันดียังไงเป็นคุณลักษณะที่ดียังไง ก็ชมเขานะคะชื่นชมเขาให้มากๆแล้วก็อย่าไปอย่างที่บอกว่าอย่าไปว่าเขาว่าเขา ถ้าเขาไม่แบ่งก็ไม่ต้องไปตำหนินะคะเดี๋ยวถึงเวลาที่เขาพร้อมเขาเห็นสิ่งแวดล้อมเขาเห็นคุณพ่อคุณแม่แบ่งปัน
ใช่
วันนี้แม่ทำขนมเนี่ยไปแบ่งคุณป้าข้างบ้านวันนี้ซื้อ เก็บผลไม้มาไปแบ่งเพื่อนคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยก็ทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างแล้วเขาก็จะ เลียนแบบเราเองค่ะ